สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมมีคลิปดีๆมานำเสนอนะครับผม คลิปวิธีการเปลี่ยนสาย คลัตช์นะครับผม สายตัวนี้ครับของรถ Honda Sonic นะครับผม ว่ามารับชมวิธีการเปลี่ยนกันนะครับ ไว้ถอดกรอบมันออกก่อนนะครับ ครับผมต่อไปก็ทำการหมุนถอด สายคลัตช์ออกเลยนะครับ ขันน็อตออกเลยนะครับ ครับผมแล้วก็ทำการดึงตัว สายสลิงคลัตช์นะครับพอดึงปุ๊บ เราก็ทำการบิดออกนะครับ ให้มันหลุดมาแบบนี้นะครับ พอหลุดมาปุ๊บเราก็ทำการดึง ตัวนี้ขึ้นนะครับ ปุ๊บ มันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ผมจะแนะนำว่านะครับเวลา เราเปลี่ยนสายคลัตช์นะครับเป็นของใหม่นะครับ เราต้องแหย่ให้มันเข้ารูเดิมตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีปัญหาใน การใช้งานนะครับผม วิธีของผมคือ เอาสายเส้นใหม่ออกมาเลยครับ แล้วก็ดูว่าฝั่งในฝั่งหัวนะครับฝั่งนี้อยู่ที่ ตัว กำคลัตช์นะครับ ต้องเอาฝั่งนี้ขึ้นบนครับ สูตรของผมคือ เอาผ้าเทปพันเลยครับ พันแล้วก็ดึงนะครับมันจะได้เข้าตำแหน่งเดิมครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการดึงนะครับ ดึงไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอดึงมาเห็นไหมมันก็เริ่มออกมา ตำแหน่งเดิมแล้วครับ ดึงมาเราๆเลยครับผมแล้วก็ทำการ ถอดตัวบนเลยครับ ทำการถอดตัวบนนะครับ พอถอดออกปุ๊บ ดันออกมาเลยครับ แล้วก็หลุดเลยครับ มันก็จะหลุดแบบนี้ครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะครับ ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นมาตัวใหม่มันก็เริ่มขยับตามนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นเห็นไหมครับ รอดมาตำแหน่งกันเดิมแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เหลือไว้ราวๆนี้ครับ ก็ทำการแกะพลาเทปออกครับ ก็ทำการใส่เข้าไปแบบเดิมครับ แย่เข้ารู ตรง มือกำขานะครับ เข้าเลยนะครับ แล้วก็ดันให้เข้าล็อกนะครับ พอดันให้เข้าล็อกเสร็จแล้วปุ๊บ เราแกะตัว ขันยึดน็อตล็อก จากสายของเก่านะครับ ออกมาครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ในรูนะครับ มันจะเป็นร่องครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ปึ๊บ พอใส่เข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆขันไปนะครับ ขันให้มันเข้าเกลียว แล้วก็ดันครับ พอขันเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยตั้งขานะครับ ก็ทำการมายึดติดฝั่งนี้นะครับ ครับผมแล้วก็ทำการ แหย่เข้าในรูนี้นะครับ แหย่สาย คลัตช์เข้าในรูเลยครับ ปึ๊บ พอแหย่เข้าไปปุ๊บ สายตัวนี้นะครับ เราก็ทำการ งัดขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ในรูล็อกนี้นะครับ ถ้ามันใส่ไม่ได้ก็พยายามคลายเยอะๆนะครับ แล้วก็ดัน ทำการแหย่เข้าเลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ทำการประกอบ ตัวครอบมัน กลับไปคืนนะครับผมตั้งนี้นะครับผมจะตั้ง จนสุดนะครับเพราะว่าสายมัน ใหม่อยู่ครับมันตึงครับ ก็เลยต้อง ตั้งจนสุดครับเพราะว่าถ้าเราไป ตั้งเยอะบางทีสายมันจะตึงเกินไปมันจะขาดครับ เราต้อง ตั้งให้มันสุดครับ เดี๋ยวมันพอมันใช้ไปนานเดี๋ยวมันเริ่มยืดพอยืดปุ๊บ เราสามารถตั้งปรับตรงนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมทำการประกอบก่อนนะครับ ส่วน ตัวตั้งคาร์ดนี่นะครับผม จะตั้งให้มัน กดใช้งานแค่หน่อยเดียวครับให้มันมีจังหวะฟรีนะครับ ผมทำการคลายออกมาครับแล้วก็หมุน หมุนออกมานะครับ ผมจะตั้งน้อยๆนะครับเพราะว่า ตั้งมากไม่ได้บางทีมัน กำแล้วมันปวดมือครับ ผมจะกำมาประมาณนี้แล้วให้มันฟรีตัวได้ครับ เห็นไหม แล้วก็ทำการล็อกนะครับ อยู่ประมาณนี้ พยายามตั้งให้มัน ตัวร่องนี้ครับอยู่ด้านในครับเพราะว่าอยู่ข้างใน ถ้าเราขึ้นแบบนี้ครับน้ำมันจะเข้าครับทำให้ ไอ้พวกสายสลิงข้างในมันหนืดได้ครับ อายุการใช้งานก็จะน้อยลงนะครับ ครับผมก็ เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ครับถ้ามีคลิปดีๆก็จะมาแบ่งปันครับ ส่วน คลิปนี้สวัสดีครับ